สวัสดีค่ะเพื่อนๆอากาเซ่ทุกคนวันนี้ใหม่ก็เอาความน่ารักของพี่มาร์คจากงานแถลงข่าวเมื่อช่วงเย็นนะคะ ก่อนที่พี่มาร์คจะขึ้นคอนเสิร์ตเขาดาวที่ไอคอนสยามในค่ำคืนนี้นะคะ มาฝากทุกๆคนนะคะ และที่ชอบที่สุดก็คือตอนพี่มาร์คขึ้นเวทีนะคะ พี่มาร์คก็ได้มีการแนะนำตัวเองเป็นภาษาจีนด้วยก็คือต้วนอีเอินคือแบบน่ารักมาก แล้วก็มีคำถามที่พิธีกรนะคะ ถามว่าพี่มาร์คพูดภาษาไทยคำไหนได้เป็นคำแรกและพี่มาร์คก็บอกว่ารักนะครับนะคะ แล้วแต่ว่าแฟนคลับก็บอกว่าแบมแบมหรือเปล่า แต่พี่มาร์คก็บอกว่ารักนะครับ แต่พี่มาร์คก็บอกว่าเรียนรู้ทุกอย่างจากแบมแบมนั่นแหละว่าซ่านเธอคือแบบเรือเดินอีกแล้วฉันในฐานะแม่ยกมาร์คแบมก็คือเรือเดินอีกแล้วนะจ๊ะช่วงท้ายนะคะพี่มาร์คยังบอกอีกด้วยว่าถ้าไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากแฟนๆทุกคนนะคะ ก็ไม่สามารถจะมายืนตรงนี้ได้นะคะ ที่มายืนเป็นส่วนหนึ่งของงานเขาดาวที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยและของโลกด้วย และพี่มาร์คยังบอกอีกด้วยว่าขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ และหวังว่าจะเจอทุกคนอีกนะครับ คือแบบน่ารักมาก แถมวันนี้ยังได้พิธีกรน่ารักน่ารักอย่างดีเจนุ้ยด้วยก็คือวันนี้โครงการดีเจนุ้ยชนะอีกแล้วนะจ๊ะเธอจ้าได้ถ่ายรูปคู่กับพี่มาร์คอีกแล้วเธอ ปีนี้คือทั้งปีแล้วนะดีเจนุ้ยคือแบบชนะทั้งปีแล้วนะปีนี้น่า